ขอบคุณครับขอบคุณครับคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับแจ็คครับมีอะไรจะพูดครับเนี่ย
สวัสดีครับ เซอร์ไพรส์มากเลยวันนี้แฝดผู้พี่มา
แต่พูดพี่เลยคุณชาครับเป็นไงบ้างครับวันนี้ฮะ
โอ้โหอะไรกันอ่ะ
วันนี้เป็นไงบ้างดีใจครับมาร้องเพลงให้
ฮะ
แฟนๆแล้วก็คนที่ไม่ใช่แฟนๆแต่กำลังจะเป็นแฟนๆผมฟัง
โอ้ สุดยอดจริง
เดี๋ยวขอดูแลหน่อยนะขอดูแลหน่อย
ปกให้เรียบร้อยไงแหม
เฮ้ยกระชา
ใจเย็น ตรงไหนฮะ
เห็นสะดือเห็นสะดือ
อ๋อ ชัดเลยชัดเลยนะฮะทรูวิชั่นยินดีต้อนรับครับปกติแล้วเนี่ยกระชาดูทรูวิชั่นช่องไหนเป็นพิเศษบ้างป่ะฮะ
หลายช่องนะ
อ๋อ
พี่จะเอาช่องไหนล่ะ
โอ้โหจะเอาช่องไหนทีนี้ตอนนี้ปรากฏ AF10 อยู่ได้ให้กำลังใจรุ่นน้องบ้างไหม
ดูเมื่อคืนก็ดูครับผม
นะครับผม
ดูใคร
ดูใคร
ทุกคน
จริงเหรอชาข่าวที่พี่ได้รู้มามันไม่ใช่นะ
เฮ้ย
มันเป็นใครคุณแจ็คบอกเลย
ข่าวพี่ผิดพลาดแล้วผมเชียร์น้องๆทุกคน
อ๋อ โอเคนะวันนี้
นอกจากคอนเทนต์ในส่วนของเพลงแล้ว
ครับ
คชายังมีชอบช่องอื่นคอนเทนต์อื่นของทรูวิชั่นบ้างไหม
หนังพวกสารคดีอะไรดูไหม
ดู HBO HD
นี่
Box Movie Premium HD
นี
รวมไป่ถึงช่องหนึ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับผมเลยคือ Cartoon Network
ตอนนี้มีช่อง HD กว่า 50 ช่องแล้วสำหรับทรูวิชั่นนะ
ครับ
ครับผม
โอเค
จนทุกวันนี้คชาจะเขียนการ์ตูนตัวเองลงไปอยู่ในช่องอยู่แล้ว
นะ ชัดเลยนะฮะโอเคเรามีของรางวัลมาแจกด้วย
ครับ
ครับผม
เดี๋ยวจะให้กระชาเป็นคนมอบให้เป็นแฟนนะคำถามนี้ง่ายมาก
เฮ้ยผมอยากได้
นี่
เฮ้ย
ไม่ได้นะ
เดี๋ยว คชาหันไปแล้วเฮ้ยผมอยากได้
อยากได้อะไรคุณกระชาอยากได้อะไร
เฮ้ยไหนเขาให้ คุณน้องให้อะไร
อยากได้อะไร อยากได้อะไรชี้เลย
ให้อะไรล่ะ
ชี้อยากได้อะไร
ให้อะไร
นี่นะผมบอกนะ
ครับ
สู้ตาทุกคนสู้ตาทุกคนดู
ไม่เอานะแจกของรางวัลดีกว่า
แจกของรางวัลแจกของรางวัล
โอ้เข้าเรื่องมากเลยนะดูโหสุดยอดจริง นี่ของรางวัลที่เราแจกเนี่ยผมจะแจกอันนี้นี่กระเป๋าเหลืองเลยดีไหมเนี่ยครับจาก Discovery
ไม่แจกผมแจกกระเป๋าผ้า
อ้าวเหรอโอเคได้แล้วแต่คุณกระเป๋าผ้านี่ง่ายมากนะ
เร็วๆเอาไป
เอามา
กระเป๋าผ้ามาให้หมดเลยแจกทีเดียวเลยเยอะๆเยอะๆ
ให้หมดเลย มา อ่ะผมตามใจคุณแจ็คอ่ะคุณแจ็คอยากแจกอะไร กระเป๋าผ้าใช่ไหม
คืออย่างนี้ผมบอกก่อนนะข้างในเนี่ยมันครบเซตเลยนะ
เป็นเซตครับ
มีหมวก
มีอะไรอีก
ติดจานได้จะได้มีความรู้
เพิ่งเห็นมีจานด้วย
เฮ้
อยากให้คุณกระชาใส่ไหม
เฮ้ยเจ๋งอ่ะชอบกลับบ้านแล้วนะ
เดี๋ยวผมเปิดหน้าการ์ตูนเน็ตเวิร์กก่อน
มีอะไรอีกครับมีอะไรอีก
แล้วก็มีสมุดครับมีสมุด
โอเคครับใครอยากได้
มี 5 ชุดมี 5 ชุดมี 5 ชุด
มี5 ชุดเนาะ ใครตอบได้บ้างครับว่าทรูวิชั่นของเราเนี่ยนะครับผมมีช่องอะไรบ้างตอบมาคนละ1ช่องผมมี5ชุดนะครับผม Cartoon Network มาครับผมมา
มา
Network ก็ได้มา Network อะไรโอเคมา
มา
หนึ่งนะหนึ่ง
มาดิ
มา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 
มาดิ เร็วๆมา
ใครอีกใครครับใครอีกครับ
เดี๋ยวครบยังเดี๋ยวน้องคนนั้นอะน้องคนนั้นเลยทูมิวสิกอะน้องทูมิวสิกอะ
ครบยังครบยัง
ไหนไหนตอบ
มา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 ครบยังครบ5คนหรือยัง
ตอบ โอเค เฮ้ย
1 2 3
อาจารย์
เดี๋ยวเฮ้ยนาย
เฮ้ยนี่จิ๊กโก๋ที่ไหนวะเนี่ย
ฮะ
ตอบช่องไหนอะ
ช่องไหนครับช่องไหนครับ อะไรนะฮะ
น้องการ์ตูนครับ
ช่องการ์ตูนช่องการ์ตูนนะครับ
น้องมี
ไม่เป็นไรให้น้องเขาอุตส่าห์มาขนาดนี้โอเคครับผมรับไปเลย มันเกิน 5คนแล้วมันเกิน5คน
อ่ะให้ไป
เฮ้ยโหแย่แล้วจานร่วง
จานลูก
โอเค
ได้เก็บได้อยู่ได้อยู่
มาอันนี้ช่องอะไรครับ True Music
โอ้ย ช่องทูวิชั่นมีเยอะแยะ
True Music ไม่เยอะแยะอ่ะไม่เป็นไร True Music อ่ะรับเลยครับ
รับไปรับไปรับไป
รับเลยครับนี่ครับทั้งถุงเนี่ยครับทั้งถุงเนี่ยครับรับ
True Music True Music
มาครับมาฮะ
มาจาก
True Music ใครดู True Music สยามเด็กเล่นมากี่โมง ไม่รู้เรื่องไปเลยไปเลยไปเลย
มา
รำคาญตอบช่อง True Music
เอาช่องอะไรช่องอะไรช่องอะไรจ้าช่องอะไร True Music เอาช่องอื่นได้ไหมพวก
ซีป๊อปอะช่องไหนอะ
HBO
เออ
ฮะ
รายการคชาอยู่ช่องไหนรายการคชา
รู้จักไหม
เร็ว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 
พิธีกรอ่ะ
รายการซีดีป๊อปรายการบันเทิงภาพยนตร์เพื่อคนวัยป๊อป
เร็วเร็ว
ไปนั่งเลยไปนั่งเลยไปนั่งเขาเดินมา
ไม่ผมช่วยกันอะไรแล้วเร็วเร็วเร็ว ฮะอะไรนะฟังเดี๋ยวฟังเพื่อนฟังเพื่อนเพื่อนบอกว่าอะไร
ฟังเพื่อน
โอ้เพื่อน
ทูไทยฟิล์ม
แทบจะกินหัวอยู่แล้ว เอาไอ้โห อึดอัด ฮะ โอเคครับนี่ตอบว่าอะไรครับ KBS โอเคได้ครับผมแสดงว่าชื่นชอบเกาครับชื่นชอบเกา
ฉันเหนื่อยใจจริง
ฮะ
ช่องอะไรฮะ มาจาก
ฮะบ้าจ่างเหรอพี่ชอบบ้าจ่างด้วยเหรอ
ดีดี
อ๋อบ้าจ่าง
Original TV
โอเคครับอันนี้ช่องอะไร
ส่วนใบนี้
นี่ผมให้หมวกผมให้หมวกผมให้หมวกนะตอบช่องอะไรครับใบนี้เดี๋ยวผมมีคำถามหนึ่งง่ายๆเลย
เอาจริงเหรอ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 
อะไรฮะช่องอะไรฮะ เร็วช่องอะไรช่องอะไร มาใกล้ๆใกล้ๆใกล้ๆว่าไงนะ ดูสปอร์ตครับ
โอ้ยเยี่ยมเลยครับ
มารับจากมือพี่กระชามา เร็ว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 เวลามีน้อย
ขอบคุณครับ
ตัวสั่นเลยฮะเนี่ย น้องเป็นสันนิบาตตอนนี้
นะ
ไอ้บ้า
อะไร
ขึ้นมา
น้องบ้าเป็นสันนิบาตบ้าอะไร
สั่น ทั้งตัวเลยคำถามนี้ง่ายมากๆนะครับผมคำถามนี้เราจะถามว่าเมื่อคุณติดตั้งทัวร์ไลน์นะครับ 12 เมกเนี่ยนะครับคุณสามารถที่จะดู True Vision ได้กี่ช่องคำตอบอยู่แถวๆเนี้ยตรง backdrop เนี่ยกี่ช่องกี่ช่อง ฮะยังไม่ถูกยังไม่ถูกเร็ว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 กี่ช่องเท่าไหร่นะฮะนั่นแหละ
ไหน
เท่าไหร่นะ
ผมยังงง
78ช่องถูกต้องเย้78ช่องเนี่ยรับไปเลยต้องสังเกตนิดนึง รับจากมือคุณกระชาเลย
78 ช่อง 78 ช่อง
ฮะ
78 ช่องใช่ไหม
มีอะไรบ้าง
โอ้ย
เดี๋ยว ช่อง 10นี่เขาเรียกช่องอะไร
เฮ้ย
ไม่รู้ผิดเลยครับผมเปลี่ยนคนฮะ
เสียใจนะ
เฮ้ย
ช่อง 10นี่
รายการเราก็ออกช่องนั้นนะเราพูดบ่อยๆอะ
รายการกระชา ด้วย
เออ
เอาให้ไปลำคาญ อะไรวะ
อย่าจำนะ True 10 นะ
ไม่ได้ดั่งใจเลย
True 10นะ Cinepop มีนะในนั้นนะ
อ่า
ขายของอ่ะคชาทำรายการชื่อสิ่งป๊อปนะฮะออกอากาศช่องไหนบ้าง
ครับ True Movie Hit True Film Asia True Thai Film แล้วก็ True Play ครับผม
นี่เป็นรายการที่พูดถึงเรื่องราวข่าวสารเกี่ยวกับ
โอ้เยอะมาก
ภาพยนตร์ครับผม
นี่ บางวันนะครับนี่ Transformer มาคชาใส่ชุด Transformer มาเลย
จริงนะ
ครับผมเดินมา
แล้วเดี๋ยววันนี้พอเสร็จแล้วคุณกระชาจะไปใส่ต่อ
ใช่
โทษนะล้อเล่นโอเค
อ่ะฝากหน่อยก็แล้วกันนะครับส่วนผลงานของคชาตอนนี้
ครับขอฝากเร่งด่วนเลยแล้วกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นเพลงของผมไม่ว่าจะเป็นแค่ของเลียนแบบบ่าย2รายการซีนีพ็อปและเร็วๆนี้จะมีละครเวทีวาวุ่น 2013 ในเดือนกันยายนเปิดจองบัตรแล้วที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ครับผมฝากไว้ด้วยฮะ
เย้ขอเสียงกรี๊ดให้กับคุณกระชาด้วย ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก็ติดตามนะครับงานของคชาได้นะครับช่อง True Music เช่นเดียวกันนะครับขอบคุณคชามาก
ใช่แล้วขอบคุณครับขอบคุณกระชาครับขอบคุณกระชาครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
อะไร ถ่ายรูปกับแฟนคลับทั้งหมดก่อนมา
เชิญครับผมเชิญครับเชิญครับผม เดี๋ยวในรอบนี้เราสองคนก็พักก่อนเนาะพูดถึงเรื่องเสื้อนิดนึงได้นะครับผมต้องย้ำด้วยนะครับว่าเดี๋ยวเราจะมีการแจกเสื้อด้วยง่ายๆถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดที่เข้ามาในบูธของเราเนี่ยคุณเขียนชื่อนามสกุลได้ชัดเจนเพราะว่าเดี๋ยวจะมีการ
นะฮะ ครับ
off scene แจกกันด้วย10ตัวด้วยกัน
แล้วแจกในทุกๆรอบเลย
ใช่ครับคุณแจ็คครับ
ถูกต้องแล้วนะครับ
เดี๋ยวเราสองคนจะไปช่วยกันแจกนะ
ถูกต้องครับผมนะฮะ
โอเคเดี๋ยวเราพักสักครู่หนึ่งครับเดี๋ยวกลับมาครับผมขอบคุณครั
เย
บ
้
ที่สุดเพื่อธุรกิจของคุณและ ทุกวันนี้ดนตรีไทยเป็นของคุณ